Plant-based food หรือว่าอาหารจากพืชนะคะ ก็เป็นหนึ่งในเทรนด์อาหารที่มาแรงค่ะ เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมมากทั่วโลกเลยนะคะ ว่าแต่ทำไมมันถึงได้รับความนิยมนะคะ การทาน Plantbasedfood เนี่ยช่วยให้รักโลกได้จริงหรือเปล่า ติดตามประเด็นนี้ได้กับพัฒน์ ภาณุนันทน์ใน 7-Minute Bizview สรุปความรู้ธุรกิจใน 7 นาทีค่ะ Plant-based food ก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมอาหารเทรนด์ใหม่นะคะ ที่จับกลุ่มคนที่ไม่อยากรับประทานเนื้อสัตว์นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนมาทานพืชแทน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้ feel เหมือนยังทานเนื้อสัตว์อยู่นะคะ ซึ่งคนที่ทาน Plantbasedfood เนี่ยเขาอาจจะมีความคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะช่วยรักโลกโดยเริ่มต้นจากการกิน ในช่วงโควิด-19 อาหาร plant-based มาแรงมาก คนอยู่บ้านมากขึ้น ก็มีเวลากลับมาโฟกัสเรื่องของสุขภาพของตัวเองค่ะ มีคนจำนวนไม่น้อยมองหาทางเลือกใหม่ๆในการทำอาหาร นอกจากเป็นเมนูมังสวิรัติแล้วเนี่ยก็ยังมีอาหาร plant-based นี่แหละที่คนเริ่มนิยมทำกินเองที่บ้าน Plantbasedfood ก็คืออาหารในกลุ่มโปรตีนทางเลือกนะคะ ที่ทำจากพืชให้โปรตีนสูง อย่างเช่นพวกถั่ว เห็ด สาหร่าย ข้าวโอ๊ต อัลมอนด์ ธัญพืชต่างๆ ก็นำเอาวัตถุดิบเหล่านี้เนี่ยมาสร้างเป็นอาหารเลียนแบบเนื้อสัตว์ อย่างเช่นเนื้อวัว เนื้อหมู ไข่ไก่ ทำมาจากพืชทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ให้รสรูปกลิ่นที่ใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์มากค่ะ คือหลายคนเนี่ยอาจจะเคยทานเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าไส้กรอกไข่ไก่ที่ทำมาจากพืช บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ารสชาติมันก็ใช้ได้นะ มันก็คล้ายเนื้อสัตว์จริงๆนะคะ ซึ่งการที่ทาน plant-based food เนี่ยก็ทำให้บางคนที่เขาอาจจะทานมังบ้าง ไม่ทานบ้าง หรือที่เรียกว่ากลุ่ม flexitarian diet เนี่ยหันมารับประทานอาหารจากพืชได้ง่ายขึ้น Plantbasedfood ได้รับความนิยมนะคะทำให้วัตถุดิบจากพืชที่ใช้ประกอบอาหารประเภทนี้ขายดี ธุรกิจ Plantbasedfood ในต่างประเทศเติบโตสูงมากๆ โดยมูลค่าตลาดทั่วโลกในปี 2019 เนี่ยอยู่ที่ 1.6 หมื่นล้านเหรียญ หรือว่าเกือบ 5 แสนล้านบาท มีอัตราเติบโต 10% ต่อปี นอกจากนี้ก็ยังมีการลงทุนในกลุ่มอาหารประเภทนี้สูงด้วย เพราะเชื่อกันว่ามันคืออุตสาหกรรมแห่งอนาคต คนกินลดความเสี่ยงจากโรคที่มาพร้อมอาหารฟาสต์ฟู้ดและก็สัตว์เนื้อแดง ส่วนอีกฝั่งการผลิตเนี่ยก็ยังดีต่อโลกด้วย เพราะว่ากระบวนการผลิตอาหารจากพืชเนี่ยทำร้ายสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าอุตสาหกรรมเลี้ยงสัตว์ มันก็มีงานวิจัยหนึ่งนะคะที่ตีพิมพ์ในเว็บไซต์ Nature Food เนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าอุตสาหกรรมผลิตอาหารนะคะทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยสู่ชั้นบรรยากาศโลกค่ะถึง 1 ใน 3 ของการปล่อยก๊าซที่มาจากกิจกรรมทั้งหมดของมนุษย์ ระบบการผลิตอาหารตั้งแต่การใช้เครื่องจักรการเกษตร การฉีดพ่นปุ๋ย และการขนส่งผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก 17.3 พันล้านเมตริกตันต่อปี ซึ่งการเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นอาหารปล่อยมลพิษมากถึง 57% ซึ่งแค่เนื้อวัวเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็คิดเป็น 1 ใน 4 ของการปล่อยมลพิษที่เกิดจากการผลิตอาหาร แต่สำหรับการเพาะปลูกอาหารจากพืชเกิดมลพิษน้อยกว่า ดังนั้นก็สรุปได้ว่าถ้าคนหันมากินพืชมากขึ้น ก็ช่วยลดการปล่อยมลพิษ เป็นการรักโลกไปในตัว แต่อีกแง่มุมนึงนะคะ Plantbasedfood ก็ถูกตั้งคำถามว่ามันรักโลกจริงหรือเปล่า กระบวนการปลอดภัยจริงหรือไม่ ข้อมูลจาก Greenpeace บอกเอาไว้นะคะว่าเนื้อเทียมก็อาจเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการแปรรูปอย่างหนัก แต่งเติมส่วนประกอบลงไปก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวได้ นอกจากนี้มันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ อย่างเช่นรอยเท้าคาร์บอน หรือว่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะข้อมูลจากบริษัทผู้ผลิตรายใหญ่ๆนะคะ ว่าตกลงแล้วพืชที่นำมาใช้ในการผลิตอาหาร Plantbasedfood เนี่ยมาจากพืชดัดแปลงพันธุกรรมหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีการใช้สารเคมีใช้ปุ๋ย หรือยาฆ่าแมลงไหมนะคะ ในกระบวนการค่ะ ดังนั้นผู้บริโภคก่อนที่จะตัดสินใจเนี่ยก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนเสมอ ยังไงก็ตามแต่นะคะ Plantbasedfood เนี่ยก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมอาหารที่ผู้บริโภคให้การตอบรับค่อนข้างเยอะเลยค่ะ มันอาจจะไม่ใช่อาหารทางเลือกเหมือนในอดีตอีกต่อไปนะคะ มันอาจจะแมสมากขึ้นในอนาคตก็เป็นไปได้ อย่างในออสเตรเลียเองเนี่ยก็มีงานวิจัยหนึ่งนะคะ เขาไปทำการสำรวจคาเฟ่ 900 แห่งค่ะ ก็พบว่า 1 ใน 4 ของชาวออสเตรเลียนะคะ นิยมรับประทานนมมาจากพืชค่ะ ซึ่งนมที่ว่านั้นเนี่ยก็มีนมอัลมอนด์ นมข้าวโอ๊ต แล้วก็นมถั่วเหลือง ชอน เอ็ดเวิร์ดส์ นักวิเคราะห์ตลาดร้านกาแฟบอกว่านมจากพืชอาจครองตลาดเครื่องดื่มคาเฟ่ครึ่งหนึ่งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ปัจจุบันแบรนด์ plant-based ระดับโลกที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็คือ Beyond Meat แล้วก็ Impossible Food ใครที่เดินซูเปอร์มาร์เก็ตบ่อยๆ ก็อาจจะคุ้นเคยเนื้อสัตว์ packaging นี้มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตในไทยด้วย ซึ่งเนื้อของ Beyond Meat ถูกใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับเมนู plant-based meal ในร้าน chain ใหญ่ๆนะคะ อย่างเช่น Starbucks McDonald's Taco Bell Pizza Hut และ KFC ส่วนในไทยเองเนี่ยก็เป็นตลาดที่น่าสนใจสำหรับ Plantbasedfood เหมือนกัน คาดว่ามูลค่าตลาดในไทยนะคะ น่าจะเติบโตเฉลี่ย 10% แตะ 4.5 หมื่นล้านบาทในปี 2024 ซึ่งทางผู้ผลิตไทยเนี่ยก็มีหลายเจ้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทอัพแบรนด์ใหญ่แบรนด์ย่อย ผลิต Plantbasedfood เข้าสู่ตลาดคึกคักเลย ยกตัวอย่างแบรนด์ Meat Avatar Less Plant Meat More Meat หรือว่า chain ใหญ่ก็มี CPF นะคะ เปิดตัวแบรนด์ Meat Zero มีอาหารสำเร็จรูปด้วย รวมถึง Our Eatery ก็มาเป็นเครือร้านอาหาร plant-based เลยนะคะ ดึงดูดกลุ่มผู้บริโภคยุคใหม่ค่ะ ล่าสุดก็ไปเข้าตาอสังหาเจ้าใหญ่อย่างแสนสิริ ปล่อยที่ดินปากซอยสุขุมวิท 51 ติด BTS ทองหล่อให้ทำร้าน Our Eatery แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วย ตลาด Plantbasedfood นะคะในช่วงโควิด -19 ที่ผ่านมามันเติบโตก็จริง แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะซบเซาลงไปบ้างนะคะ จากหลาย ๆ สาเหตุไม่ว่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครน รวมไปถึงเศรษฐกิจนะคะที่ต้องเจอทั้งปัญหาเงินเฟ้อ ราคาสินค้าอาหารที่มันเพิ่มสูงขึ้น ผู้บริโภคเนี่ยก็เลยชะลอการรับประทาน Plantbasedfood ลงไปค่ะ เพราะว่าอาหารประเภทนี้เนี่ยราคามันจะสูงกว่าพวกเนื้อสัตว์หรือว่าผักทั่วๆไปที่เราทานกันอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นอาหารเทรนด์ใหม่เนาะมันมีค่านวัตกรรม เทคโนโลยีต่างๆ รวมไปถึงคนอาจจะยังเข้าถึงไม่ได้แพร่หลายมากนักค่ะ ดังนั้นการผลิตเนี่ยมันก็จะมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนั่นเอง แต่ก็ไม่แน่นะคะว่าในอนาคตเมื่อคนเข้าถึงอาหารประเภทนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยราคาของมันก็อาจจะถูกลงได้ แน่นอนว่ามันสามารถเติบโตไปได้อีกเยอะเลย เพราะว่าคนในยุคนี้ก็เริ่มหันมาใส่ใจในเรื่องของเทรนด์สุขภาพ แล้วก็รักโลกไปพร้อมๆกันค่ะ
TODAY Bizview ความรู้ธุรกิจเพื่อวันนี้